ศัลยกรรมเปลี่ยนชีวิต แพนเค้ก เขมนิจ รีวิวความปังในหนึ่งปี เพราะเธอคือตำนานที่มีลมหายใจ ตำนานที่ยังมีลมหายใจอยู่มาแล้วทุกยุค คงต้องนึกถึงนางเอกเรื่องราวดีๆแพนเค้ก เขมนิจ ที่ตลอดทั้งปี สองพันยี่สิบสาม เธอคนนี้กลับมาฮอตขึ้นหิ้งตลอดทั้งงานละครท็อปฟอร์ม กลับมาเขย่าบัลลังก์ เขย่าดราม่าดันละครสงครามเงิน ทางอมรินทร์ทีวี เอส ดี สามสิบสี่ โกยคำชมแบบถล่มทลาย ร่วมไปถึงงานอีเวนต์ งานสายบุญ งานวิทยากร งานเดินแบบทั้งไทยและเทศ รวมไปถึงงานผู้จัดรายการทีวี เป็นที่กล่าวขวัญตลอดทั้งปี และที่ขาดไม่ได้เรื่องชีวิตคู่ หลังการแต่งงานของเธอกับสามีพี่หมีสารวัตร คือคู่ชีวิตที่ลงตัวกลมกล่อมที่สุดในสามโลก ณ จุดนี้ผ่านทุกความปังมาตลอดทั้งปี ตัวแม่โฆษณาฉ่ำ บุญค่าไม่ตาย พร้อมรีวิว รวบรวมทุกเรื่องฮอตตลอดทั้งปี รวมไปถึงข่าวใหญ่ศัลยกรรมครั้งแรกในชีวิต ที่พลิกเธอคนนี้ให้คงกระพันแบบสุดๆ กลับมารับละครยาวปีนี้กระแสดี คนพูดถึงผลงานมากมาย ต้องบอกว่าที่ผ่านมาแพนเองก็จะมีงานซีรีส์ งานภาพยนตร์เข้ามามากมาย แต่ปีนี้ได้กลับมารับละครยาวแบบจัดๆ กับสงครามเงิน เป็นการทำงานละครแบบละครยาวที่ห่างหายไปนานพอสมควร ได้เล่นกับนักแสดงเก่งๆ ตัวบทที่โตขึ้นมากด้วย ตัวละคร มันเป็นการพัฒนาการแสดง ร่วมงานทั้งรุ่นใหญ่รุ่นเล็ก ทำการบ้านหนัก เราก็ทุ่มงานตรงนี้แบบเต็มที่ ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆเยอะมาก ก็ต้องบอกว่าขอบคุณพี่ชอตที่มองเห็นว่าเราทำได้ ทุกงานที่ได้รับมอบหมายแพนก็ทำเต็มที่อยู่แล้ว เดี๋ยวนี้ก็ต้องพูดถึงคัตซีน ละครก็มีมีมเป็นไวรัลก็ดีใจที่ทุกคนชอบกัน กับงานเดินแบบก็จัดเต็มทั้งในประเทศและต่างประเทศเหมือนเดิม ด้วยความที่แพนเกิดจากตรงนี้ก็ต้องบอกว่าส่วนหนึ่งมาจากพี่ๆในวงการด้วยที่ยังหยิบโอกาสให้เสมอ ให้แพนได้ทำในสิ่งที่แพนรักกับงานต่างประเทศเริ่มกลับมาด้วยหลังจากที่เดินทางได้ ช่วงหลังโควิดก็มีมากขึ้น แพนก็ภูมิใจทุกครั้งที่ได้เดินทางไปต่างประเทศ ไปพรีเซนต์ผ้าไทย แฟชั่นของพี่ๆดีไซเนอร์คนไทย ส่วนงานในไทยก็ต้องบอกว่าแพนยังรักตรงนี้ หลายคนก็ยังแซวยังพูดถึง inner การนำเสนอของเรา งานทุกอย่างจะออกมาดีทั้งหมดก็มาจากตัวตนและความรักของเรา ตลอดทั้งปีเห็นมีงานใหม่ๆเข้ามาให้เรียนรู้ และยังคงเดินสายงานบุญเรื่องราวดีๆ ปีนี้ที่ผ่านมาแพนคิดว่าเรื่องใหญ่ที่เกิดขึ้น น่าจะเป็นงานวิทยากร การได้พูดได้นำเสนอประสบการณ์ใหม่ๆ ตอนแรกก็คิดว่าจะทำไม่ได้ เพราะต้องมีความหลักการและทำการบ้านต่างๆ ส่วนหนึ่งก็คือต้องบอกว่ามาจากงานพิธีกรที่เราได้เรียนรู้มาทำให้เรากล้าพูดกล้าบรรยาย และล่าสุดก็ขยับมาทำรายการของแพนเอง ก็ได้นำเสนอความเป็นเรา เพราะเราชอบเที่ยวชอบเดินทาง ส่วนงานบุญก็เห็นมากขึ้น อาจจะมาจากช่วงหลังพี่ๆน้องๆมีงานบุญ ชวนกันไปไหนมาไหน แพนเองก็เต็มที่อยู่แล้ว เราชอบและมีความสุขกับการเข้าวัดทำบุญ เรื่องใหม่ๆในปีนี้ที่ไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นในชีวิตของแพนคือเรื่องอะไร คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องศัลยกรรม ไม่คิดว่าจะทำเพื่อความสวยงาม ตอนก่อนทำกังวลจริงๆ แล้วก็กลัว อย่างที่พูดมาตลอด เราก็คิดว่าตาเราไม่เท่ากัน สองชั้นก็ติดสติกเกอร์ไปก็จบ แต่พอได้ไปทำงานกับคุณหมอ คุณหมอบอกว่านิดนึงนะ แล้วมันจะเปลี่ยนเลย เราก็บอกคุณหมอขอธรรมชาตินะ พอหน้าเราเปลี่ยนไปจากเดิมแล้วมันไม่ใช่เรา ก็ไปหาข้อมูล ยังไม่ตัดสินใจจะทำ ดูความมั่นใจของคุณหมอ สุดท้ายมัวแต่คิดนาน คนที่ทำก่อนคือแม่ ซึ่งแพนว่ามันถึงจุดที่เราคิดว่าเราจะเปลี่ยนแปลง พอเราเห็นคุณแม่ทำแล้วมันดีขึ้นนะ บางทีมันไม่ใช่เพื่อสวย แต่มันเป็นการรักษาด้วย แล้วพอตอนแพนทำ แพนเจอว่าแพนเป็นกล้ามเนื้อตาอ่อนแรง เพิ่งรู้ตอนที่ทำเลย โชคดีได้หมอที่เก่ง อย่างอาจารย์หมอชลทิศ ดูแลเองทุกอย่าง ผลออกมาดี ทำตามมาหนึ่งปี ถ้าไม่แต่งหน้าก็แทบมองไม่เห็นรอย เพราะแผลเล็กมาก ดูธรรมชาติมากๆ แต่งหน้าง่ายขึ้น ใช้ชีวิตง่ายขึ้นมาก ชีวิตดีขึ้นมาก เบื้องหลังชีวิตคู่หลังการแต่งงานของแพนพี่หมี เป็นยังไงบ้าง พอเป็นครอบครัวปุ๊บ ก็มีสติมากขึ้น มีหน้าที่บทบาทที่ต้องดูแล พอเป็นครอบครัวพี่หมีก็มีความเป็นผู้นำ เขาก็เต็มที่จะดูแลเรา แต่ก่อนจะเป็นแม่ ตอนนี้คุยกันมากขึ้น เดินทางและใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันตลอด ปีนี้อาจจะเดินทางบ่อยหน่อย ไปอยู่เชียงใหม่มากขึ้น ไม่ค่อยมีเรื่องที่ต้องทะเลาะกัน เพราะเราได้ผ่านการเรียนรู้มานานมาก แต่เรื่องที่ต้องปรับคืออาจจะมีเล็กๆน้อยๆ แค่นั้นในหน้าที่หลังบ้าน แต่เอาจริงๆ พี่หมีเองก็ช่วยแพนในทุกๆอย่าง ซัพพอร์ตงานของกันและกันมาอย่างดี ทำทุกวันให้มีความสุข เติมเต็มกันและกันค่ะ